ซึ่งเราได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ร่วมกับ หัวหน้าชุมชนนะครับให้ดูแลความสงบเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชาชาวไทยนะครับ แต่ เขตของเราเนี่ยมันประชากรมันคงน้อยนักท่องเที่ยวคงน้อยแต่ส่วนมากจะเข้าไปในที่ อรัญญประเทศนะครับไปอรัญญประเทศซึ่งเมื่อเช้าเนี้ยผมได้เข้าประชุม conference จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านกิตติรัตน์สั่งการว่า ให้พวกเราอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับช่วยเหลือ อดูแลทรัพย์สินให้เขานะครับ อีกอย่างหนึ่งให้ตรวจตาเกี่ยวกับการใช้โคมลอยนะประทัดพลุตะไลนะครับห้ามมีนะครับแล้วก็ การสัญจรไปมาเนี่ยถ้าเจอคนเมานะครับเจอคนเมาในการขับยานพาหนะยานยนต์เราก็ดำเนินการตามข้อกฎหมายนะครับ ขอขอบคุณวันนี้ที่เรามาร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่ให้ ชาวบ้านให้ประชาชนมีความสุขขอบคุณครับ